สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทยวันนี้มาติดตามเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับการต่อสู้นะการป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่า NCD สาธารณสุขที่ชุมพรระดมอสมติวเข้มรับมือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หวังจะลดป่วยลดเสียชีวิต 23 กันยายน 2568 ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าที่โรงแรมมรกตทวินอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพรท่านเป็นประธาน เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรสาธารณสุข และเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชน โดยมีเป้าหมายขับเคลื่อนงานส่งเสริมและป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่า NCD ซึ่งมีผู้เข้าร่วมประชุมมากกว่า 320 คนจากทุกภาคส่วน ทั้งเจ้าที่สาธารณสุขโรงพยาบาลอสมและก็หน่วยงานในพื้นที่เข้าร่วมประชุมนะ ซึ่งการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ซึ่งองค์การอนามัยโลก มีการชี้ว่าเป็นภัยคุกคามด้านสุขภาพที่สำคัญโดยเฉพาะในประเทศไทย ที่มีผู้ป่วยจากกลุ่มโรค NCD มากถึง 14 ล้านคน และเสียชีวิตมากกว่า 300,000 คนต่อปี และคิดเป็น 73% ของการเสียชีวิตทั้งหมด ในประเทศ ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขจึงมีกำหนดการให้มีการป้องกันโรค NCD เป็นนโยบายเร่งด่วน โดยผลักดันให้อาสาสมัครสาธารณสุข ประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมเข้ามามีบทบาทสำคัญ ในการดูแลและส่งเสริมสุขภาพประชาชนในชุมชน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชุมพรตั้งเป้าหมายผลักดันการตั้งศูนย์คนไทยห่างไกล NCD ในสถานบริการสาธารณสุขทุกแห่งและมีการจัดตั้ง สถานีสุขภาพประจำหมู่บ้านหรือว่า Health Station เพื่อเป็นพื้นที่กลางในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และขับเคลื่อนงานสุขภาพร่วมกับเครือข่ายอสม โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากหลายจังหวัด มาร่วมให้ความรู้และแนะแนว เป็นการทำงานเชิงรุกในการต่อสู้กับกลุ่มโรค NCD นะ นี่เป็นตัวอย่างในการขับเคลื่อนนะครับ ชุมพรยังไม่หยุด จังหวัดอื่นๆก็คาดว่าไม่หยุดเช่นกันในการต่อสู้ NCD นะ ไม่ว่านโยบายของกระทรวงสาธารณสุขจะเปลี่ยนรัฐมนตรีคนใหม่ก็คาดว่าจะมีการขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับ เพื่อจะลดการป่วยการเสียชีวิตจากโรค NCD หวังว่าพี่น้องอสมจะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเรื่องนี้นะ ช่วยกันนะครับ หวานมันเค็มนะพื้นฐานต้องลดในส่วนนี้เป็นเบื้องต้น ขอบคุณนะอสมที่เป็นกระบอกเสียงร่วมกัน และขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ